เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดติดตามกดถูกใจกดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วย
อืมพอกำลัง วันนี้เขาจะไม่เนี่ย ข้าวแรงนะครับ ข้าวแรงกับ เนี่ยอย่างง่ายๆเนาะจะได้กินเว้ยๆก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องทั้งหลายนะครับแล้วก็ขอสวัสดีนะครับ เอฟ ซี พุงแตกหรือที่ปัจจัย เอฟ ซี ทั้งทั้งทุกท่านทั้ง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 อย่างเงี้ยนะครับ ก็วันนี้นะฮะอันที่จริงเนี่ยผมก็เตรียมคว้าไว้มื้อละโอ้จะจะพัดกันวันนั้นละนะบ่ได้พัดสักกำ นะมันเป็น ผักคะน้า นะครับไว้เนี่ยพัดผักคะน้ากับวันนี้แต่ว่าคว้าเนี่ยผมเตรียมไว้บ่อยละพอพักดอก พักกับจีนนะ แต่แต่บุ้งใส่มดก็เดี๋ยวลองพอก่อนนะครับอาจจะใส่มดก็ได้ นี่พี่ก็ตำไปแล้วนะครับตำไปประมาณสามวันที่แล้วนะครับ อันนี้ถ้าจะ ลาบ ลาบเดี๋ยวเขาก็คว้า นี่ นะครับ มันเป็นลาบหมูคว้าสีเขาเนี่ยคว้าซุกมาแล้วนะครับ ก็มันเหลือนะเนี่ยได้ได้ใส่ตู้เย็นไว้ วันนั้นโกงเรากันก็เลยมันเหลือเหลือ บ่ได้แก้สกามาซื้อมาสองถุงเหลือถุงนะคว้าเขาก็บ่ต้องเตรียมแล้วคือผมเตรียมไว้ตั้งแต่สามวันที่แล้วแล้วก็ บ่จำเป็นจะไม่ต้องมาตั้งเตรียมแฮม นะครับ พัดเลยดีกว่า วันนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์ เป็นอย่างติดกายเงาแล้ววันจันทร์นี่นะ บ้านติดถนนมันต้องดีแต่นะมารถวิ่งกันเสียงดังเนาะ ง่ายจริงหมอนหู อืม อันนี้น้ำพริกตำตำไว้เมื่อแล้วนะฮะใส่ไปเลย หายออกเอ้ย หมูก็ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้หมูนี่ก่อนที่ผมจะเอามาพัดเนี่ยคือผมเอาไปต้มเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำมันเห็นหน่อย แล้วแกะหายกับจีแห้งเนี่ย ใส่ไปเลย ครึ่งจ้อนก็ได้ ผงปรุงรสสักครึ่งจ้อน จ้อนปลายมันอ่ะ ผมหมดล้ำ นี่ก็เอาผักคะน้าใส่ลงได้เลย ผัดให้มันล้ำอ่ะนะครับ ถ้าจิ้มแล้วมันล้ำก็ ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย นี่นะครับ นี่หน้าตา ก็เราจัดงามอ่ะพอแล้วพัดออกมาแล้ว